พาพี่น้องมาเที่ยวตลาดจ้าเมื่อนี้ตลาดแลง
อันนั้นก็ปลาขึ้นใหม่คือกัน
ปลาจ้าปลา
เออมันก็ขึ้นใหม่เนาะอันโมนี่ขึ้นเมื่อวานนี้อันนั้นขึ้นใหม่
ไปเฮ็ดส้มติ
ขึ้นวังไหนนี้ นี่ปลาจอกสิยาย ฮะ นี่ปลาจอกสิ บ่รู้ปลาขาวจอก
ทั้งปลามีทั้งเนื้อหมูค่ะมีทุกอย่าง พี่น้องคุณนะคะ
เตาใหญ่ละ จับแม่ขายให้เพื่อนนั่น
ปล่อยเตี๋ย
เอาไปปล่อย
เต่าวะเตี๋ย นี่ค่ะ เต่ากับมีค่ะเต่า นี่ด้วยค่ะพี่น้อง เที่ยวตลาดแลงค่ะ แม่พรรณีพามาชมตลาดแลง นี่ค่ะพี่น้อง
เพิ่นพากันไปใช้เด็ก
อันนี้หม้อข้าวต้มค่ะหม้อข้าวต้ม
มันบ่ได้เลี้ยงเห็ดฟอก
ข้าวต้มหอมชุยข้าวต้มทรงเครื่อง นี่ค่ะทางรถ ฮ้อนหลายค่ะพี่น้องฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักจักสิได้หยังกับข้าว
เอาคือเห็นบ่เห็นโดนแล้วนั่นแน่ โอ้ ไม่ยังบ่ได้
มะยงชิดปฏิถุงละยี่สิบติละ
ครับ
โอ
โลละสี่สิบถุงละยี่สิบ
้ โอ้โอ้ถุงละครึ่งกิโล
ครับถุงละครึ่งโลแถมแหน่จะน้อยก็
อันนั้นบักม่วง อืม แต่เดี๋ยวแม่ไปซื้อของเท่านั้นแล้วแม่จะย่างมาไหม นะคะสั่งทางนี้ เป็นตาสะออนแท้กล้วยนะ
จ้า
ลายลายเนาะ
กบก็มีนะจ้า
เอ๊ยยังก่อนแม่
กบจ้า
โอ
ของไข่
้ โอ้ ค่ะมีทุกอย่าง
เฮ็ดมาเบิดแล้ว
อืม อืม เบิ่งฟังทางนี้ค่ะ ตลาดฟังทางนี้ กว้างค่ะตลาดกว้าง อืม กว้างขวาง ค่ะ นี่แหละค่ะ ของอยู่ของกินถือทำได้ค่ะ ถือพร้อมอันนี้ผลไม้ กว้างดีดี ผลหมากรากไม้ อ๋อ บักม่วงมีแต่หน่วยงามๆ พี่น้องเอ้ย ม่วงมีแต่หน่วยงามๆ สอนค่ะพี่น้องเชิญเด้อผู้ใดผ่านก็ได้มาซื้อของอยู่ของกิน ค่ะ ถือซ้ำเด้อค่ะ บ่แพงถือค่ะถือ นี่ค่ะ
อย่างกัน
<laughs> ทายสังขยาทายสังขยาค่ะ <laughs> สังขยาฟักทอง มันมัน อันนี้ข้าวต้มผัดค่ะข้าวต้มผัดพี่น้องเอ้ยมาเด้อ <laughs> มีอย่างแน่มื้อเนี่ย
มีเท่านี้ล่ะ
โอ้มีเท่านี้ล่ะวัดติ อันนี้ก็ขายดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวเท่านั้นนึงนะ ข้าวเหนียวสังขยาเตี๋ย
อือบ่หลาย
อ๋อ
เฮ็ดน้ำหลัง
มันมีอันนั้นเป็นอย่างเขียวๆนะ
อันกระเจี๊ยบ
โอ้ ยอดกระเจี๊ยบ เอาเบิ่งแม่รัศมีติ นี่ค่ะชิ้นเท่าไหร่จ้ะแม่รัศมี
ชิ้นละยี่สิบบาท
ชิ้นละยี่สิบบาทจ้า ดูค่ะ วิธีการห่อของแม่รัศมี แม่รัศมีเป็นที่ มีฝีมือด้านการทำขนม วิธีการห่อ ดูค่ะพี่น้อง น่ากินน่ากินค่ะ อืม สังขยาฟักทอง ข้างนี้ก็เป็นผลไม้ค่ะเป็น อาหารการกิน อาหารการกิน <laughs>
เอา เอฟ ซี ดู
น้องอ้อจ้าไม่ได้เจอกันนาน
เอฟซีเอฟซี
ไปจังใดล่ะซุมื้อน่ะ เอฟซี
อยู่จังซี่แหละอยู่น้ำแม่น้ำหยังไปซี่แหละ
เจ เออ น้องอ้อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านละน้อยก็แต่งตัวสวยขนาดมาได้ใส่ <laughs> คือสวยยังสิแต่ใดเตี๋ย <laughs> เป็นปลาทูจ้ะพี่น้อง ปลาทูงามงามปลาทูงามงามค่ะปลาทูงามงาม ปลาทูงามงามปลาทูงามงาม ค่ะ นี่เป็นเนื้อหมู ซื้ออย่างน้อนะยุน
ซื้อหมูจ้า
โอ้ซื้อหมูจ้า กินหม่ำใส่กรอกพี่น้องเอ้ยมาเด้อ มาซื้อเนื้อหมูซื้อหม่ำซื้อใส่กรอก อันนี้เป็นไก่ย่าง หมูย่างไก่ย่างขายดี
ร้อย
<laughs> ร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่เรารู้เลยเนี่ย
<laughs>
ก็ให้เราไม่ซื้ออย่างเดียวเนี่ย เอายันได้ซื้อเป็นรถอีก
ค่ะทายฟังทางนี้ให้เบิ่งค่ะ ทางนี้ก็มีนะคะ ไปพูน นะคะพี่น้อง ตลาดนัดหน้าโรงงานตลาดแลง ตลาดแลง ของลายค่ะของลายแล้วก็ราคาถูก ซื้อไปเป็นของกินก็ถูกปากซื้อไปเป็นของฝากก็ถูกใจจ้า จ้าแม่พรรณีก็ได้หลายอย่าง อยู่รถกับนี้ค่ะ ค่ะจะกลับบ้านละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมช่องแม่พรรณีพาชมเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มาพาชมตลาดค่ะ อ้าว ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ